ในช่วงเวลานี้สถานการณ์ในภูมิภาคกำลังถูกจับตามองในระดับโลกนะคะโดยเฉพาะความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างสองมหาอำนาจก็คือสหรัฐและจีนผ่านกรณีไต้หวันรองนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ต้องออกมาเตือนนะคะว่าถึงแม้ประเทศที่เกี่ยวข้องจะพยายามระมัดระวังแล้วก็ตามก็มีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะเลยเถิดกลายเป็นสมรภูมิรบขณะที่เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพจีนซ้อมรบ หลังจากที่นักการเมืองสหรัฐเดินทางไปเยือน12วันหลังจากที่แนนซี่เปโลซี่เดินทางไปเยือนวันนี้ล่าสุดมีรายงานว่าทางสหรัฐก็ทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลค่ะนี่ก็คือภาพการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐที่ยิงจากฐานที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะสหรัฐระบุว่าขีปนาวุธชื่อมินิทแมน3 เป็นขีปนาวุธพิสัยไก่ข้ามทวีปแถลงการของกองทัพสหรัฐระบุว่าทดสอบเพื่อแสดงให้เห็นความพร้อมของกองกำลังนิวเคลียร์และแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ทางกองทัพสหรัฐระบุด้วยว่าที่จริงทดสอบยิงขีปนาวุธแบบนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า300ครั้งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระดับโลก และระบุนะคะว่าการทดสอบครั้งนี้ล่าช้ากว่าที่วางแผนไว้เพราะว่าไม่อยากให้ตรงกับช่วงที่จีนซ้อมรบโดยรอบเกาะไต้หวันมินิ t แมนสเป็นขีปนาวุธที่ไปได้ไกลกว่า9660กิโลเมตรและความเร็วกว่า24,000กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอีกด้านหนึ่งค่ะนี่ก็คือการซ้อมรบของจีนรอบเกาะไต้หวัน ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ15สิงหาคมที่ผ่านมาหน่วยบัญชาการยุทธวิธีการรบภาคตะว,วันออกแห่งกองกำลังปลดปล่อยประชาชนจีนก็จัดการซ้อมรบได้เห็นทั้งเครื่องบินที่ทยานขึ้นบินลาดตระเวนโดยรอบน่านน้ำและน่านฟ้าบริเวณรอบๆเกาะไต้หวันนะคะและนี่ก็คือเครื่องบินรบที่จีนระบุว่าสามารถต่อต้านอาวุธจากสหรัฐและไต้หวันได้ ได้เห็นเครื่องบินรบของจีนบินวนเหนือกเกาะพผิงหูที่ไต้หวันกเกาะพิงหูมีความสําคัญเพราะว่าอยู่ที่ช่องแคบไต้หวันและเป็นฐานทัพทางอากาศที่เครื่องบินรบของจีนเข้าไปใช้เป็นฐานที่มั่นด้วยการซ้อมรบของกองทัพจีนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสมาชิกของสหรัฐไปเยือนไต้หวันในวันที่14สิงหาคมซึ่งนำคณะโดยวุฒิสมาชิกเอดมากี้ การไปเยือนของนักการเมืองสหรัฐเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดขึ้น12วันหลังจากที่แนนซี่เพโลซี่ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐไปเยือนเมื่อวันที่4สิงหาคมโดยนักการเมืองสหรัฐได้พบกับประธานาธิบดีไชยอิงเวินทั้งสองครั้งนะคะแล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่แข็งก้าวจากจีนตามมาทันทีซึ่งจีนก็ซ้อมรบครั้งใหญ่ด้วยกระสุนจริงไปแล้วระลอกแรกหลังจากที่แนนซี่เพโลซี่ไปเยือน กระทรวงกลาโหมของไต้หวันระบุคําว่าในการซ้อมรบเมื่อวานนี้เครื่องบินรบของจีน15ลำได้ล้ำพรมแดนช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างจีนและไต้หวันและไต้หวันขอประนามการซ้อมรบของจีนและระบุว่าจะ,ะเผชิญหน้ากับสถานการณ์อย่างสงบ เมื่อได้เห็นภาพการซ้อมรบที่ออกมาในช่วงเวลานี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสถานการณ์ในภูมิภาคกำลังตึงเครียดอย่างมากโดยเฉพาะ,พาะที่บริเวณช่องแคบไต้หวันและเมื่อจีนซ้อมรบด้วยกระสุนจริงทางไต้หวันเองก็ต้องพยายามที่จะแสดงให้เห็นแสนยานุภาพของไต้หวันเช่นเดียวกันได้เห็นคลิปที่เผยแพร่ออกมาจากไต้หวันไม่ว่าจะเป็นเรือลาดตระเวนที่มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นเรือรบของจีนโดยมีช่องแคบไต้หวันอยู่ตรงกลาง อีกด้านหนึ่งทางเครื่องบินรบของไต้หวันก็ขึ้นบินเพื่อแสดงแสนยานุภาพเช่นเดียวกันนะคะขณะที่ประธานาธิบดีไช่อิงเวร์นซึ่งก็ต้องต้อนรับนักการเมืองของสหรัฐที่ไปเยือนติดติดกันในช่วงเวลาห่างกันเพียง12วันประธานาธิบดีไต้หวันก็บอกว่าต้องการที่จะรักษาเสถียรภาพในระดับภูมิภาคค่ะ 今年俄罗斯入侵乌克兰已经凸显威权国家在世界秩序带来危险。在前一阵子中国在台湾周边海域进行长时间的军演，也严重干扰区域的稳定和平。ด้านหนึ่งผู้นำไต้หวันบอกว่าต้องการรักษาจัถุรภาพในภูมิภาคแต่ก็เปรียบเทียบสถานการณ์ที่ไต้หวันกำลังเผชิญว่าดูแล้วไม่ต่างจากกรณีของยูเครนอีกด้านหนึ่ง ทางประธานาธิบดีเวลาดิเมียปูตินก็ได้ไปร่วมงานการประชุมด้านความมั่นคงในระดับนานาชาตินะคะและก็ระบุถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในไต้หวันเปรียบเรยไปถึงกรณีสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐนะคะว่าสหรัฐกำลังพยายามที่จะสร้างระบบนาโต้สองขึ้นในเอเชียแปซิฟิกด้วยค่ะ Американская авантюра в отношении Тайваня ⁇ это не просто поездка отдельного безответственного политика, а часть целенаправленной, сознательной стратегии США по дестабилизации и хаотизации обстановки в регионе и мире. Наглая демонстрация неуважения к суверенитету других стран и к своим международным обязательствам. Видим в этом тщательно спланированную провокацию. สถานการณ์ตึงเครียดในช่วงเวลานี้ก็ได้เห็นการเทียบเคียงและการเชื่อมโยงทั้งเรื่องไต้หวันและเรื่องยูเครนเข้าด้วยกันนะคะสื่อ global times ของจีนอีกด้านหนึ่งวันนี้รายงานว่าสำนักงานกิจการไต้หวันของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนประกาศคว่ำบาตรนักการเมืองไต้หวันที่จีนเห็นว่าเป็นกลุ่มฝักใฝ่าการแบ่งแยกดินแดนสัญลักษณ์ภาพที่เห็นนี้ก็มาจากหนังสือพิมพ์ global times นะคะได้เห็นคำว่าไชน่า แต่เป็นภาพของเกาะไต้หวันอยู่ตรงกลางแทนตัวอักษรไอซึ่งก็หมายถึงจีนยึดมั่นและยืนยันในหลักการจีนเดียวและตอกย้ำว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนและสำหรับโฉมหน้าของนักการเมืองทั้ง7ของไต้หวันที่จีนประกาศสั่งห้ามเข้าจีนก็เป็นทั้ง7ท่านเนี่ยนะคะโดยจีนบอกว่าต้องประกาศคว่ำบาตรนักการเมืองเหล่านี้เพื่อดูแลผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝ่าย นักการเมืองทั้ง7นี้มีแนวคิดรุนแรงและถูกสั่งห้ามเดินทางเข้าจีนฮ่องกงและมาเกา๊ขาขณะที่นักวิเคราะห์การเมืองของจีนระบุว่าสหรัฐกําลังใช้ไต้หวันหาประโยชน์ทางการเมืองและผลประโยชน์ทางการค้าให้กับสหรัฐโดยสหรัฐต้องการขายอาวุธให้กับไต้หวันความร้อนแรงและความตึงเครียดแบบนี้ก็ทำให้ระด,ดับผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มออกมาเตือนเสียงดังขึ้นเรื่อยๆด้วยความเป็นห่วงค่ะอรองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลอเรนซน์รองนายกรัฐมนตรีลอเรนซ์บองแห่งสิงคโปร์ระบุว่าอย่างที่พูดกันไม่มีใครตั้งใจเข้าสู่สมรภูมริรบแต่เรามักจะเลยเถิดเข้าสู่ความขัดแย้งซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่และอันตรายที่สุด